สวัสดีครับ ผม Montbla Lolan แล้วนี่ผมจะเป็นแบบที่มีชื่อว่า Chainsaw Test Planning นะครับ ซึ่งแบบนี้จะเป็นแบบที่ว่าเอาตัวละครจากเรื่อง Chainsaw Man มาเอามาสู้กันนั่นเองครับ ซึ่งผมไม่รู้จะเริ่มตัวอะไรดี ตอนนั้นเริ่มตัวอะไรไม่รู้ เลือกเป็น เอ้ย กูโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย บางนี่มันจะเอาอ่ะ กูเลือกเป็นไอ้ตัวไฟแล้วกันนะ เป็นอสูรไฟนะครับ ผมก็ไม่ได้ดู Chainsaw Man นะ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเหมือนกัน มากูมาแล้วนะ มึงใช่ไหมที่จะทำกู มึงไปไหน มึงมานี่ มึงจะหนีไปไหน เฮ้ยอันเลเซ่มันนะ โอเค หัวระเบิดเลเซ่นะครับ มา เอาบักนี่ก่อนเลย บักนี่มึงมาห้าวนะ มึงห้าวเหรอฮะ มึงห้าวเหรอ มันตายแล้วนะ เอาเผื่อไปโดนเลเซ่ด้วย โอ้โห โทษที โทษที กินเลยนะครับ ลืมบอกว่ากินแล้วมันได้เลยนะ อ้าว บักนี่ บักนี่ มึงทำอะไรฮะ ทำอะไร มึงชาร์จอะไร ไปไหนละ
หายตัว
มึงชาร์จอะไรครับ ออกเกมเลยเฮีย เหมือนฝั่งนี้เขาจะมีประเด็นกันครับ โอเค คือเขากำลังสู้อยู่นะ อันนี้คือศพใครตายเนี่ย ขอได้ไหม ขอนะ อะไร โอเค เหมือนว่าเพื่อนเราเขาจะเรียกไอ้ตัวนางฟ้ากับไอ้อีไม่รู้3ตัวนะครับ นี่เขากำลังมีประเด็นกันอยู่ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะ ใครไม่ตีเรา เราก็ไม่ตีเขาครับ เหมือนอย่างที่บอกได้ว่าเราไม่ตีหมา หมาไม่กัดเรานะ โอเค ผมก็จะลองยืนอยู่นี่นะ เหมือนว่าไอ้คนนี้มันจะมาเอาผมใช่ไหมนี่
เงียนยิงจริง
นะกูว่าแล้ว เป็นตัวมีดซะด้วย ได้ อยากเล่นใช่ไหมได้ อ่าฮะ ฉีด ไฟพุ่ง นี่ นายตีเราก่อนนะเพื่อนเราช่วยไม่ได้นะ นายตีเราก่อนนะ ตายเรียบร้อย มากินเลยครับ โอ้ กดกินดิ แซบแซบแซบ โอเค ไอ้คนเดียวก็เกิดตรงนี้แล้วนะ แล้วฝั่งนั้นเขาทำอะไรกันอะ ส่วนนู้นนะ สองคนนั่นนะ โอ้ เหมือนจะเป็น ชื่ออะไรวะ ไอ้อะไรวะ อากิปะ ไอ้ที่ว่ามันเป็นพี่เลี้ยงของเดนจิอะ ใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้ที่มันเป็นอสูรปืนนะ ไม่แน่ใจนะครับ มา แต่ว่าเขาเล่นอะไรกันเราไปดูเขาดีกว่า เราขอเล่นด้วยดิเพื่อน อ้าว เขาตีเราอ่ะ เขาออกเกม โอเค เขาตีเรานะ โอ้ ตีกูเหรอ มึงตีกูกูไม่ยอม กูไม่ยอมเว้ย ตีกูทำไม นี่ ตี กระเด็นเข้าไปในพุ่มไปเลย โอ้ มีคนวิ่งมาหาเรา ไอ้คนเดิมนี่หว่า มันจะมาเอาผมนะ เปิดแล้วครับ เปิดก่อนจะเปรียบครับ ตอนนี้ ฉีด ไฟตุ้ม ไฟพุ่ง โอ้โห ซื้อไม่มีแล้ว ตี ต้องตีธรรมดาครับ ซื้อไม่หมดแล้วนะ โอเค ซื้อมาละ โดนคอมโบยับอยู่ครับ ไม่ได้สแปมนะ อย่าหาว่าสแปมนะครับ อ้าว บักนี่อะไรนี่ บักนี่อะไรนี่ ลูกสองคนเหรอ อะไรลูกสองคนอ่ะ คิโกกะอะไรวะ มึงตีกันไปก่อนเลย เดี๋ยวกูจะไปแจมด้วย กูแจมด้วย กูขี้เสือกกับคนขี้เสือก โอ้ยเหี้ย โอ้ย เฮ้ย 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 มันเสกรถออกมาได้ว่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย จี๊ด ไอ้เหี้ยมันเอารถบรรทุกมา มึงเป็นนีโอป่ะดิ เฮ้ยปุ้งไม่โดน ชิบหายละ เหลือมึงแล้วนะ ถ้างั้นก็ อะไรมึงจะเอาเหรอ จะเอาจริงด้วยได้เล่นด้วยก็ได้อะ ชีสปื้ม เตะต่อยโอเค เรา skill อันนี้ก่อนนะครับพุ่ง พุ่ง ระเบิดไม่โดนเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ไป เอาไหม น่าจะเอาโอเคเอาไปเลยเอาไปเลยไปเลย ให้เขาไปเขากินนะครับนี่แต่เขาก็ดู PVP กันดูเดือดนะครับ อ้าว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 บักนี่ บักนี่จะเอาใช่ไหม อสูรหอกซะด้วย ตีได้ตีไปตีได้ตีไป ปึ๊ดตืออ้าวใครยุ่งอ่ะใครยุ่งวะ ใครยุ่งวะ เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิ เฮ้ยมันจะพุ่งใส่ผมนะ เฮ้ยอย่าวิ่งดิวะกลับมาดิมึงไปไหน มึงจะไปไหน โอ้โอ้โอ้ใครก็ยิงจังเลยนี่ อ้าวบักนี่บักตัวเดิมแต่กูไม่เอามึงกูจะเอาบักนี่เว้ยมึงอย่ามาอันนั้นกูจะเอาบักนี่ มึงอย่ามาอะไรวะมันไปไหนแล้ววะ เอาอยู่นี่โอ้โห มันปาหอกใส่ผม เฮ้ยมาดิมาดิมาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ มึงพุ่งไม่โดนปะล่ะ เอ้ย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  เอ้ย เฮ้ยให้หลบเก่งจังวะเอ้ยบางนี่น่าจะไม่ธรรมดานะครับนี่ ผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ยังสวนได้อยู่ สวนได้อยู่สวนได้อยู่สวนได้อยู่ ระเบิดไม่โดน โอ้ ไม่โดน ต่างคนต่างไม่โดนครับตอนนี้ ชีดเอ้ยหลบเก่งจังวะ เอ้ยจะเอาเหรอเฮ้ยทุ่มใส่ใครทุ่มใส่ใคร หลบได้ โอ้ย มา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 เข้ามาเข้ามาจะหนีดิ ไม่โดนอีกแล้ว ต่างคนต่างไม่โดนครับอ้าวกูโดนขา skill ชิบหายแล้ว ชิบหายทุบไปก่อนเอามันออกห่างครับชีด ไม่โดนอีก จะหนีดีมาละ โอ้ยบางทีก็ขยันพุ่งจังเลย นะ2 ต่อ 2อย่าลูกผู้ชายดิ ผมโดนแล้วครับโดนนะ ต่างคนต่างโดนครับ ล้มมันนะโอ้โหมันก็ลุกไม่ได้อยู่ดีอะ ฉีกูฉีดใส่ใคร โอ้ย โอ้ยอย่าหนีดิวะมันก็มาดวลกันเลยไม่ต้องถอยหรอก อย่าถอยอย่าถอยเข้ามาดิอย่าถอยดิโอ้โห ผมโดนแล้วกูโดนกูโดนแล้วกูโดนกูโดนกูโดนเอ้ย หลบก่อนครับหลบก่อนครับ โอ้ยโดนโดนโดน โอ้ยต่างคนต่างไม่โดนครับแต่หลบก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายนะ เฮ้ยโอ้เสียท่าแล้วโดนแล้วครับผมโดนแล้วเอ้ยโดนโดนไอ้เหี้ย อย่าอย่าอย่าชีดโอ้ เอา โอ้โดนจนได้ก็กูตายแล้วไหมเออตายแล้วไหมทรงเนี้ย เออกูตายแล้วไอ้เหี้ย เออ เรียบร้อย กลับมาใหม่กูแค้นกูแค้นแล้วที่กูแค้นอุ้ยกลับมาเข้ากับอสูรธนูนะครับนี่ เฮ้ยจิ้วไม่โดนไอ้เหี้ยไม่โดนอีกแล้วเอ้ยมันจะพุ่งมา หลบกันหลบกันหลบกันเออมันปาหอกจะโดนอีก เฮ้ย หนีกันวะ โอเคโดนอยู่นะครับ จีโป้งโอเคหลบได้ ถ้าเกิดตัวไอ้ท่านี้มีตายสูงนะครับไอ้ท่าชาร์จยิงเนี่ยโดดเข้าไปทำไมวะ มันโดดเข้าไปทำไมเอ้ยลงมาดิเออมา เอา ไปแอบอยู่หลังไปแอบอยู่หลังตึก เอาอะไรวะ กลางแมวเขาจุนยังกันอยู่เราต้องไปแจมนะครับนี่จิว จิวชาร์จโป้งหายหนึ่งดีครับโอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ยไส้ไหลเลยโอ้ มันมาแล้วครับมาครับไอ้ตัวนั้นนะมันมาแล้ว ชาร์จจิ้ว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 โอ้โคตรแรงโคตรแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาเหรอเพื่อนจะมาเหรอไอ้ตัวนั้นนะ ชาร์จโดนไหมโดนใครไม่รู้นะครับตายเลย หัวเชนไอหัวเลื่อยไอหัวเลื่อย มันจะมาเอาผมนะโอ้สองตัวเลยว่ะลุมดีกว่าอะไรวะ เฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิแน่จริงอย่าลุมดิวะ ไอหัวเลื่อยกับไอหัวหอกดิโอ้ย เจอโป้งเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ครึ่งหลอดครึ่งหลอด ปิวปิวจิ้วจิ้วจิ้วไอ้เกือบโดน ถ้าเกิดโดนลุมสองตัวก็ไม่ไหวนะครับนี่โอ้ย ใจเย็นใจเย็นเออโดนปลาหอกใส่แล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยพี่กดพี่แล้วเอ้ยอย่าดิอย่าลุมสองดิ เออไอถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยจีจีจีโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยอย่าลุมดิ โอเคบอกผมได้ตายนะครับเหลือปกติ เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวให้ยิงก่อนโอ้พี่เกิดเอ้ย จิ้วไม่โดนโอ้โห เอ้ยโหดเกินโหดเกินโหดเกินไอ้โหดเกินโอ้กูตาย กูตายเหี้ย มาผมมาเปลี่ยนตัวมาแล้วครับเป็นนักล่าปีศาจนะมาไม่รู้ skill มันทำอะไรได้ เฮ้ยเฮ้ยบักนี่มันจะมาผมหรือเปล่านี่ เจ้าเหรอยิงไม่โดนโอ้โหเอาปะละเอาปะละเอาปะละ เอาเหมือนว่าเขากำลังหนีไอ้หอกที่มันฆ่าผมเมื่อกี้นะ เอ้ยเขา skill ใส่ผมว่ะหรือว่าเขาอยากจะเล่นกับผมนะ เจ้าเหรอเพื่อนเจ้าเหรอ เฮ้ยเขาไปไหนนะ เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิจะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยปีศาจนะปีศาจกวนอะไรปีศาจแล้ววะอ๋อเขาเข้าโหมด1-1เขาจะ1-1กับเราโอเคได้ได้ได้จัดให้ มาเริ่มกันเลย จับ ยิง ระเบิด ไม่โดนอะไรเลย โอ้โห ยิง ใช้ท่ายิงนี่แหละคูลดาวน์เลยดี ยิง โอ้ย โดน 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 จับ ระเบิด ยิง โอ้ยยังไม่ยิงนะ ยิง โอ้ กดไม่ออกเมื่อกี้ ฟัน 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 ยิง ฟัน ฟัน โอ้ย ยิง ระเบิด จับ สวย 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 ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ฟัน ฟัน ยิง จะตายแล้วนะ จะตายแล้วนะเพื่อน ยิง <laughs> ให้เกียร์ดีกว่า skill cooldown เร็วกว่า ยิง โอ้ ไม่โดน จับ ตายแล้วนะครับ มาต่อไปไงต่อ โอเค เกมจบแล้ว ออกได้เลยใช่ไหม โอเค ออกได้เลยครับ ออกกันเลย มันรับมาให้เราเลยนะ โอเค เจอไอ้ตัวเดิมนะ ไอ้ตัวหอกนะ ไปกวนตีนมันดีกว่าครับผมเนี่ย ยิง ไม่โดน นะ เฮ้ย มันรังแกคนไม่มีทางสู้อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องช่วยนะครับนี่ ต้องช่วย มันรังแกคนไม่มีทางสู้ รังแกคนไม่มีทางสู้ทำไม ปาระเบิดไปไม่โดน ปาหอกไม่โดนอีก ยิงไม่โดนอีก เฮ้ย อย่าทำคนไม่มีทางสู้ ยิงไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห เอ้ย อย่าทำคนรังแกไม่มีทางสู้ จับดิ โอ้โห แล้วกูจับ <laughs> โอ้ย ขอโทษ ขอโทษเพื่อน เราไม่ได้ตั้งใจจับนะ เราจะจับปากหอก โทษ โทษ โทษเพื่อน โทษเพื่อน เอ้ย เฮ้ย ใครเสียงใครชาร์จอะไร เอ้ย โอ้โห โดนเลยครึ่งหลอดเลยเหรอวะ เอ้ย บักนี่ PVP ว่ะ เจ้าเหรอ จับก่อน ระเบิด ยิง ฟัน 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 ยิงที่ เจ้าใช่ไหม ยิง โอ้โห เลเซ่เขาจะมาเอาผมว่ะ ไอ้หัวระเบิดจะมาเอาผมว่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน เอ้ย ปาระเบิด โดนไหม โดนอยู่ โดนอยู่ จับ ยิง ฟัน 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 จับ ยิง ฟัน ฟัน แตก เฮ้ย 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 ไอ้หัวหอกมันจะมาเอาผมว่ะ เจ้าใช่ไหม จับ ยิง ฟัน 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 โอ้ อะไรเนี่ย power กูจะมาเอาเหรอ power โดนระเบิดไปดิ <laughs> ยิง โดนอยู่ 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 โดนยังไงเจ้า เฮ้ย เฮ้ย มึงเอา เฮ้ย อะไรวะ เล่นทีเผลอเหรอ ยิงไม่โดน ระเบิด โดนไหม โดนทุกคนแหละ ตู <laughs> โดน ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห นุ่นใจกันบ้างเลยครับ ตอนนี้นุ่นใจกันบ้างเลย เจ้าใช่ไหม โดนอีกกู ได้จะเอาเหรอ เอาระเบิดไปกินก่อนนะ ให้จับไม่โดนอีก ระเบิด บอกอะไร บอกแล้วเก็บงานเลย บักนี่โหดจัดเลยได้ดิ เขาบอกมันโหดนะ บักไอ้หัวหอกนี่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ข้างหลังน่ะจะเอาเหรอ ไอเลเซ่เอาวะล่ะเอ้ยจับระเบิดยิงฟันฟันเออโดนอยู่โดนอยู่ อันนี้โดนเต็มๆแล้วครับฟันฟันฟันยิง ฟันฟันฟันแตก อ่ะโอเคเหมือนว่า อ่ะมันจะมีคนมา PVP กัน3คนเลยครับนี่โอเค ไอ้คนเลือไอ้หัวฉลามนะกับไอ้บักดี้บักคู่แค้นมา เอาวะล่ะเฮ้ย ยิงไม่โดนอีก เออ เออทบ โอ้ยบักหัวฉลามก็มาอะไรเนี่ยเอ้ย โยนลบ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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยกระโดดเหรอเฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้อยู่ได้อยู่ จับไม่โดนอีก ยิง โอ้โดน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 ถอยก่อนถอยก่อน ฟันฟันฟันไม่โดน ไอ้เหี้ยกูโดนแล้วเลยแพรรี่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ จับไม่โดนเออกูดูอะไรโดนไฟเดียวเลยเว้ย เอ้ยพี่อย่าด่าผมเลยพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ทำอะไรพี่ไอ้แตก เฮ้ยมาใหม่กูไม่ยอมไว้กูไม่ยอมมาใหม่มาใหม่ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจ้าบ้าล่ะเจ้าบ้าล่ะเอ้ย เอาละเอาไอ้เปล่ายิงเอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ระเบิด ไม่โดนโอ้ ระเบิดมึงช้ามากเลยอ่ะ ไงดีวะ เฮ้ยพูดมาแล้วพูดมาแล้วเอาไงดี เฮ้ยเอ้ยจับไม่โดนนี่กูโดน เฮ้ยอย่างนี้มันปาไม่โดนยิงไม่โดนอีกแล้วโอ้ ตาโคตรต่างแรกหมัดกันเข้านี่ เฮ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยผู้แทงอะไรอ่ะแทงอะไรอ่ะแทงอะไรอ่ะยิงไม่โดน จิบจับเออได้อยู่ระเบิด ไม่โดนโอ้เอ้ยกูโดนกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนเออหลบได้อยู่หลบได้อยู่ ยิง สวยระเบิด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิพี่เดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่ เอ้ย จับเอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ยเฮ้ยกูโดน กูโดนอย่า เพดี้เออกูกดทำไมวะเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยเลยยิง เออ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  โอ้ โดนฝ่ายเดียวเลยเว้ยตายกูตายเอ้ยกูยังรอดกูยังรอด จับไม่โดนอยู่เนี้ย ไอ้ยิงไม่โดน เฮียไม่โดนอยู่นั่นแหละระเบิดไม่เอา โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ยิง ไม่โดนอีกแล้ว เฮียเอ้ยอะไรเดี๋ยวจับ ไม่โดนอีกแล้ว เอ้ยปลาไม่โดนหรอกเออ กูหลบได้กูเป็นเดอะแมทริกเว้ย เฮ้ยอะไรดีวะ ยิง ไม่โดน โอ้ยเออ โดนโดน จับเฮ้ยได้อยู่ยิงระเบิดโอ้กูตายแล้วไปตรงเนี้ยฟันฟันฟันเฮ้ยยังไม่ตายยังรอดอยู่ฟันสวนยิง ไอ้เหี้ย skill ไม่มา เออครึ่งหลอดนะครับครึ่งหลอดนะผมก็ครึ่งหลอดนะ ต่างคนต่างครึ่งหลอดครับจับสวยยิงระเบิดยิง โอ้ไม่ทันนะ กูตายแล้วไปตรงเนี้ยไม่มีโต้แล้วอะตายแน่นอนเลยกูเออ เฮ้ยมันพุ่งไม่โดนพุ่งไม่โดน ได้อยู่ได้อยู่เออกูตาย เล่นตัวไหนดีเขาพิมพ์ GG นะครับโอเค เอาในเซิร์ฟว่ามีแค่สองคนแล้วเหรอโอเค GG ก็ GG กลับครับอ่ะ GG ครับ GG ครับGG เล่นตัวอะไรดีว่าไม่รู้เล่นตัวอะไรดีอ่ะมันเหลือแค่สองคนแล้วด้วย เล่นเป็นตัวนี้ได้ไหมเอาพี่ยนอะไรมานี่ no คืออะไรวะ We are the only one here คนไปไหนหมดตรงนี้ ไม่รู้แปลถูกไหมนะ ถ้าเล่นเป็นไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้วิปเนี่ย มาแปลงร่างครับ คืออะไรอ่ะ เขาให้เราไปหาเราตรงกลางแมปอะ มาไปหาเขาก็เถอะ อ่ะ check the server เขาให้เราเช็คเซิร์ฟเวอร์นะก็บอกว่า have only two มีแค่เราสองคน Two โอเค have only two นะ ไงต่อ เขาอะไรดี yeah ใช่ มาหนึ่งหนึ่งกันโอเคเขาท้า VP แล้วนะ โอเค ไม่วิ่งโอเคเขาบอกว่าห้ามวิ่งไปโอเคเริ่มหินยัดไปดิครับโอเคโอ้สปีดไม่โดนอีก จีโอ้ไม่โดน ถอยก่อนนะครับต้องถอยก่อนนะเพราะว่าไอ้หมอนี่เล่นระยะประชิดแล้วมันอันนั้นนะครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยขึ้นหลอดแล้วขึ้นหลอดแล้วขึ้นหลอดแล้วนะ ฟาดฟาดฟาดไม่โดนอีก เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เทกันไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเกือบโดนแล้วเนี่ยโดนเมื่อกี้จะเกือบเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยไม่โดนโดนอยู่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  ข้อก่อนนะครับนี่ฟาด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  ดึงหินดึงหินโดนไหมโอ้ไม่โดนโดนมันปาหอกสีเออ โอ้ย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 เอ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ เฮ้ย มันจับหอกแล้วมันจับเราขึงไว้เหี้ย เอ้ยโดนฝ่ายเดียวเลยกูเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ เลือดเหลือที่เดียวแล้วจะตายใจเย็นจะตายแล้ว จับ ฟันฟันฟันเออ เฮ้ยเฮ้ยเลยอะไรนะเอ้าเฮ้ยกูเผลอไปล่างทำไมไปล่างก่อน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 ใจเย็นเออไม่โดน เฮ้ยเกินไปแล้วไอ้บอกนี่มันเกินไปแล้ว หินไม่โดนสปินไม่โดนอีก ฟัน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 ไม่โดน โอ้โอ้โอ้ จับ ไม่โดนนะต่างคนต่างไม่โดนครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วนะโดนแล้วนะแต่ว่าผมไม่มี skill อะสปิน ได้อยู่ได้อยู่อยู่แซ่โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเดียวเดียวเดียว เดียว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 เฮ้ยมีคนดักหน้าว่าจะดักหน้าไม่โดนนะ ทำไมเนี่ยไม่โอ้ สปินไม่โดน ลบฟาดแซ่ ไม่โดนแล้ว โอ้โหไอ้หมอนี่มันเก่งนะนี่ เก่งมากนะครับนี่ถือว่าดีนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยได้อยู่ให้จับได้ สปิน แซะ โอ้โหมันหลบได้ไงวะ มันคนหลบไม่ได้นะเมื่อกี้ เย็บอะไรเขาพิมพ์อะไร bro no run ก็ไม่ได้วิ่งเออนะแต่ว่านายผลักเราออกอะเรานายผลักเราออกเราก็เหมือนวิ่งดิ จับเออไม่โดนเออเอ้ยเราดูแล้ว ผมเริ่มโดนแล้วครับเริ่มโดนนะผมเริ่มเสียเปรียบแล้ว เอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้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  ดูงี้ เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้โกงนี่หว่าเฮ้ย จับสวย จึ๊บ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ เอ้ยเฮ้ยจะตายละจะตายละตีตี เฮ้ยอะไรวะไม่โดนได้ไงเฮ้ยกูโดนกูตายแล้วทรงเนี้ย กูตายแล้วตายแล้วเออเออเออ เออกูตาย กูตายนอนทรงนี้เฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ เหลือหนึ่งด้วยนะเมื่อกี้เฮ้ยฟาดได้จับไม่โดนอีกโอ้โหตาย GG ก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็น map ที่สนุกใช้ได้นะครับ ก็ถือว่า PVP มันดีนะครับ ก็ไม่ต่างจากไอ้พวก map The Strongest map นั่นแบบนี้ที่ว่า PVP กันนะ ซึ่งใครที่ดูจนจบแล้วแล้วยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากให้กดด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมยังสร้างรายได้จาก YouTube ไม่ได้เลยอ่ะ อยากทำรายได้ด้วยตัวเองมากตอนเนี้ย ขอบคุณครับ